สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้พลิกไพ่สองกองค่ะ1 2 นี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไรเรื่องราวเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนที่จะเลือกกองไพ่กดติดตามให้กับแม่เพลินค่ะ กดหัวใจและเดี๋ยวคอมเมนต์นะคะว่าเลือกไพ่1หรือ 2 และรู้สึกอย่างไรนะคะ เรื่องราวนี้อาจจะตรงได้หรือไม่ตรง เพราะว่าใช้พลังงานโดยรวมนำแนวคิดข้อคิดไปปรับใช้ ถ้าไม่สบายใจวางลง เมื่อพร้อมแล้วแม่เพลินเริ่มที่กองที่1นะจ๊ะความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะคะ ขอดูก่อนเป็นอย่างไรค่ะไพ่ขึ้น Five of Pentacles ค่ะ แล้วก็อัศวินดาบ เก้าถ้วยในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยนะคะ ดีเท่าไหร่เนาะไพ่ขึ้น5เหรียญ5เหรียญไม่ค่อยดีค่ะนะจ๊ะแล้วก็9ถ้วยหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนข้างเอาแต่ใจก็ได้ เป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจเนาะ เราไม่ค่อยสบายใจวันนั้นถามว่าเราไม่ค่อยสบายใจคำว่าไม่สบายใจหมายถึงว่าไม่ไว้ใจเขานั่นแหละนะจ๊ะถามว่าในฝั่งของเขาค่ะเขานั้นรู้สึกไงกับเรากันแน่ในขณะที่เราไม่สบายใจค่ะ จริงๆแล้ว10ถ้วยเขารู้สึกดีกับเรามาก10เต็ม10แต่ว่าอาจจะเป็นที่ตัวเราอาจจะค่อนข้างขี้น้อยใจ ไม่สบายใจบ่อยๆ หรือทะเลาะกับเขาบ่อยๆช่วยเขาทะเลาะก็ได้นะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นความแบบ ขี้งอนของเราอะตัวเองนะคะเขามองว่าเราเป็นคนขี้งอนหรือเปล่าแม่เพลินถามให้เนี่ยมองว่าเราเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเขาไม่อยากให้เราเป็นแบบนี้นะนะจ๊ะถามดูแล้วกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ จริง ๆ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นะปรับได้ต้องปรับที่ตัวเรานะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรนะดีเป็นที่ตัวเรานั่นแหละต้องปรับใหม่อย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะความสัมพันธ์นี้นะคะเขาคนนั้นรู้สึกไงกับเราค่ะไพ่ขึ้น The Tower ค่ะ แล้วก็2ดาบโอ้โหไพ่ขึ้นมานะ ตัวเอง The Tower ความสัมพันธ์จบลงไปแล้วหรือเปล่าค่ะ เป็นรักออนไลน์ก็ได้ แต่ค่อนข้างเครียดๆนะคะ มองว่าแบบบล็อกกันไปแล้ว ในความสัมพันธ์นี้แม่เพิ่นคิดว่าบล็อกไปแล้วนะคะ ขอดูก่อนค่ะ ก่อนที่จะบล็อกเป็นยังไงบ้าง The Lover ขึ้นมาขอปิดไว้ก่อนค่ะ The Lover ขึ้นมาเป็นความรักเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีค่ะ แต่ว่าความรักครั้งนี้มีปัญหาอาจจะเป็นระยะทางก็ได้ค่ะ ไม่ค่อยไว้ใจกันนะจ๊ะประมาณนี้ถามว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะไพ่ขึ้น The World มาเรื่องราวมันผ่านไปแล้ว และเริ่มต้นใหม่กันแล้วนะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นความทรงจำของเราเก่าๆก็ได้ค่ะ ที่หวนกลับคิดถึงเขาคนนั้น เขารู้สึกดีกับเราไหมตอนนี้แม่เพิ่นถามให้ก่อนค่ะแม่เพิ่นคิดว่าเขายังไม่ลืมเรานะแม่เพิ่นคิดว่านะยังไม่ลืมเราแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว และต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะจ๊ะก็ลองนำไปปรับใช้แล้วกันนะคะ เราคิดถึงคนรักเก่าใช่ไหมเนี่ยนะคะลองไปปรับใช้แล้วกันนะคะอะไรที่ใช่นะคะ ปรับใช้อะไรที่ไม่สบายใจวางลง อย่าไปคิดอย่าไปเครียดมากนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ